สวัสดีท่านผู้ชมนะตอนนี้อยู่เกม FIFA 3นะตอนนี้เราจะมาโชว์การบวกนักเตะนะวันนี้ผมมีนักเตะนำเสนอนะชื่อแอนเดรียซานโตสนะเป็น ปีกซ้าย นะนี่นะเอ็น ตัวนี้นะ อยู่ที่ตัวละหมื่นกว่า 11,000 12,000 13,000 14,000ประมาณนี้นะผมวันนี้ไม่รู้นึกคึกที่อะไรนะ ดูตรงนี้10,000จับมาเลยฮะ10 กว่าตัวบวกรัวๆแม่งติดบวก6เลยฮะ แบบไม่มีแหกอ๋อดวงขึ้นสุดๆนะตอนนี้ผมก็เลยกำลังจะบวก7นะเขา เลยจะถ่ายคลิปเป็นสักขีพยานนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมบวกได้เกินบวก4นะตั้งแต่เล่นมานะจนเวล42ไม่เคยบวกได้เกินบวก4นะนี่แม่งบวก6อะแล้วตัวแม่งไม่ใช่กากนะตัวแม่งเทพด้วยบวกแหกขึ้นมานี่กูร้องไห้เลยนะเอาจริงๆนะแม่งเทพกว่าแอดดี้โคอะไรนี่ แอชลีโคเนี่ยแม่ง กล่าวเลยนะถ้าบวก7แต่ก็ตามนั้นอะประมาณนั้นเลยอะนี่เราจะเทียบกับ แอชลีโคบวก2กับแอนเดรซานโตสบวก6นะ จะดูจะเห็นได้ว่าความเร็วนี่แม่งคนละชั้นเนี่ยนะไอ้เหี้ยที่แม่งวิ่ง บวก6นี่แม่งวิ่งเร็วมากอะแบบ ถ้าเวลเท่าไอ้เนี่ย ถ้าเวลเท่าแอชลีโคนี่แม่ง วิ่ง90กว่าเลยนะแบบ high speed เป็นเน็ต connection แข็งแกร่งนี่ จริงน้อย แข็งแกร่งเวล1เท่ากับแอชลีโคเวล14บวก2นะ ไม่กล้าบวกอ่ะโอ้ยกล้าบวกอ่ะเอาจริงๆอ่ะแม่งไม่กล้าดูครับทุกอย่างมันดีดีดีมากดีดีกว่าเกือบหมดอ่ะยกเว้นไอ้แค่ตรงเนี้ย เท่านั้นแหละ ที่เหลือแม่งสุดยอดมากจริงๆ เอาไงดีครับ แอนเดอร์ซันโตสของบราซิลนะ เอาไงอะ ผมไม่รู้ทำยังไงแล้วไม่กล้าบวกอ่ะ ถ้าบวก6นะราคาขายตลาดอยู่ที่ล้านกว่าผมลงทุนไป แสนกว่านะอ๋อเนี่ยซื้อเนี่ยเป็น10 กว่าตัว เอ้ยเหลือบวก เนี่ยฮะตอนนี้เป็น1.3 ล้านนะบวก6 ล้าน 3ขายได้สูงสุด2 ล้านนะ ถ้าบวก7ก็จะ กอง ซ้ายปีกซ้ายอาร์เซนอลนะไม่ใช่ปีกซ้ายหลังซ้าย เอาไงดีฮะท่านผู้ชมฮะ ผมตอนนี้แบบว่า คือบวกไปจนบวก6เนี่ยไม่แหกเลยฮะไม่แหกสักครั้งเดียว ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยคือหลังจากที่บวก6เสร็จแล้วปุ๊บนักเตะก็คือเหลือแค่บวก3กับบวก6 2ตัวผมก็ไปซื้อมาอีกทีนี้ไม่แหกรัวๆ0 0 0 0ผมก็ เริ่มไม่มีความมั่นใจนะในการบวก7แล้วเขาบอกว่าการถ้าเราอัดคลิปไว้นะจะทำให้ ความสามารถในการบวกติดเนี่ยโบนัสเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสูงขึ้นถึง 99% เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงบวกแม่งนะบวก7ติดกู้บวก8ทำกอบทองแม่งเลยเอาเลยนะ พร้อมนะพร้อม วันเดือนปี กดอัปเกรดไปนะ เราจะใช้สูตรที่เขาร่ำเรียนกันมามากกว่า 20 ปีในวงการฟีฟ่าล่ำลือกันมาอย่างยาวนานนะคือการกดอัปเกรดแล้วเมาส์จะหายไปนะ แต่เราไม่เราจะกดยกเลิกจนเมาส์หายไป แล้วก็ออกแล้วก็ไม่บวกนะทุย แล้วกดอัปเกรดนะ ดูไม่ได้อ๋อเมาส์หายไปนะตอนนี้เราก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่หลวงพ่อหลวงอะไรมากมายนะพระสังฆราชที่เพิ่งตายไปนะ ก็เอาชิบหายเมาส์กลับมา นี่เป็นสูตรใหม่ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองเมื่อกี้นี้นะเอาเมาส์หายไปแล้วเมาส์กลับมาแล้วก็กดบวกแม่งเลยแล้วทำใจอธิษฐาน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  แล้ว มันก็หายไปกับสายลม